ครับสวัสดีครับนะฮะผม กุ๊กวรภพตัวกลมอารมณ์ดีและทีมงานนะฮะตลกยายจุ๋ยคุณโอมีโชคคุณบอยอินคอนเสิร์ตสว่างแม่ตานะฮะคุณจิม ราชสีมา คุณเป๊ะนะฮะ น้องตั้มครูแฝดเมืองสยามแล้วก็ น้องเบียร์จัมโบฮีหรือว่ามิกซาว นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณไปยังช้างแอร์เพย์มิวสิก อาจารย์เปิ้ลนาแกคุณเดชนะอินดีที่จะส่งศิลปินเบอร์ใหญ่มาช่วย ในงานมหกรรมฟรีคอนเสิร์ตหาเงินสมทบทุนช่วยสมาคมคนตาบอดนะครับงานจะจัดกันในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันพฤหัสปี 2564 กับชื่องาน นะฮะ พลังเพลงจากหัวใจจุดคบไฟ ในความมืดนะฮะซึ่งครั้งแรกเนี่ยจัดในวันที่ 13 ที่ผ่านมานะครับธันวาคมครั้งที่ 2 ครับ พฤหัสที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 สถานที่ที่จะจัดนะครับตอนนี้ ให้ทางสมาคมคนตาบอดเนี่ยทำหนังสือถึงเทศบาลนครราชสีมาเพื่อที่จะ ขออนุญาตใช้สถานที่ ลานครึ่งวงกลมข้างอนุสาวรีย์ของ ท่านท้าวสุรนารีนะครับแล้วก็ขอบคุณศิลปินทีมงาน OB ของ น้องอั๋น นะฮะจะมาช่วยถ่ายทอดสด กิจกรรมวันในวันนั้นตั้งแต่เที่ยงวัน ยันเที่ยงคืนนะครับก็จะมีคุณโอมีโชคตลกยายจุยเนี่ย จะเป็นพิธีกรตลอดงานแล้วก็อาจจะมีคนอื่นมาช่วยสลับสับเปลี่ยนมีโรงทานจากอาจารย์สมหวังใจดีแล้วก็จะนำวัตถุมงคลของครูบากฤษณะอินทวันโน มามอบให้กับศิลปินในวันนั้นด้วยนะครับและนะฮะขออยาก กราบพ่อแม่พี่น้องที่ดูข่าวอยู่อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมบุญกับ ทางสมาคมคนตาบอดเพื่อที่ จะหาเงินสมทบทุนในการสร้างอาคารสำนักงานของสมาคมคนตาบอดนะฮะงานมีในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีเที่ยงวัน ยันเที่ยงคืนนะครับส่วนหมายเลขบัญชีนะฮะเดี๋ยว พรุ่งนี้นะครับจะแจ้งให้ทราบเราจะไปเปิดบัญชีใหม่ ในวันนี้นะฮะกับชื่อบัญชีคือ พลังเพลงจากหัวใจ จุดคบไฟในความมืดหาเงินสมทบทุนช่วยสมาคมคนตาบอดสร้างอาคารสำนักงานครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมบุญด้วยกันครับขอบคุณครับ